คฤหาสน์หลังใหม่นาวิน ต้าร์ต้อนรับทายาทคนที่สามค่ะ ก่อนหน้านี้นับว่าเป็นข่าวดีอีกครั้งของครอบครัวนาวิน ต้าร์หรือดรนาวินเยาวพลกุล เมื่อภรรยาสาวสวยไฮโซน้ำหวานพัศวีออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องลูกคนที่สาม ด้านนาวิน ต้าร์ได้โพสต์คลิปอัลตราซาวด์ลูกน้อยกับแคปชั่นค่ะ และใต้โพสต์ก็มีคนเข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันเยอะเลย และครอบครัวนี้จะยิ่งอบอุ่นน่ารักไปอีกค่ะ เป็นว่าที่คุณแม่ลูกสามที่แข็งแรงมากจริงๆ สำหรับไฮโซน้ำหวานพัศวีภรรยาคนสวยของดรนาวิน เยาวพลกุล หรือนาวิน ต้าร์ หลังจากก่อนหน้านี้ที่ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องลูกคนที่สามอยู่นั้น และคุณแม่ก็ยังมีทริปไปเที่ยวอยู่ตลอดค่ะ ซึ่งล่าสุดไฮโซน้ำหวานได้โพสต์ภาพอยู่กับลูกๆในวันเกิดกับแคปชั่นว่า วันเกิดทุกปีมีปาร์ตี้ ปีนี้เปลี่ยนไปเป็นมีเวลาให้กับลูกๆ ขอหยุดงานหนึ่งวันสงสัยลูกคนใหม่เกิดมาทำงานได้เลยค่ะ โดยล่าสุดนั้น เพราะตั้งแต่ตั้งท้องคนนี้แม่ทำงานไม่หยุดทำวันละ ยี่สิบสอง ชั่วโมง เวลาตอนถ้าเครียดก็ได้รีบให้ซองสาวน้อยคนดีของแม่ คุณแม่ใส่บิกินี่เห็นชัดเลยว่าตอนนี้ท้องโตมาใกล้คลอดแล้วล่ะค่ะ แต่เป็นท้องที่สวยงามมาก แขนขายังดูเรียวเล็กอยู่เลย ส่วนลูกๆน้องลูก้าและน้องมาโกก็ฉายแววสวยตั้งแต่เด็กเลยล่ะค่ะ